นั่งถูกพาดพิงอยู่นานแล้วนะคะ คุณ Yong <laughs> เอาละค่ะขออนุญาตถามเลยค่ะว่าในเวอร์ชันนะคะ
ครับ
Coffee Prince เป็นแบบฉบับของคนไทยเนี่ยจะมีความแตกต่างกับเกาหลีไหมคะ
จริงๆโดยโครงเรื่องเนี่ยผมยึดโครงหลักนะครับเพราะว่าพล็อตเรื่องที่มีมามันเป็นพล็อตเรื่องที่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราปรับอะไรบางอย่างนี่หมายถึงโครงเรื่องนะฮะมันจะกระทบไปกับโครงเรื่องทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยอาจจะไม่ใช่การเป็นการรีเมคอันนี้ผมทำความเข้าใจเรื่องโครงเรื่องก่อนนะครับแต่ว่าในส่วนของ character เนี่ยหลังจากที่ตอนที่เราทำ cast เราก็ casting จาก character ที่เราเห็นจากเวอร์ชันเกาหลีใช่ไหมครับจากบทนะที่เขาให้มาแต่ว่าพอเรามาเจอน้องๆของเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องคนไหนที่มีศักยภาพในการเป็น
ค่ะ
character นั้นน่ะ
ค่ะ
เราจะให้วันที่ไปแสดงเราจะปล่อยให้เขาเป็นเขาเอง
อืม
คือเราจะไม่พยายามไปคือผมเชื่อว่าตอนที่ผมดูเวอร์ชันเกาหลีแล้วที่เขาแสดงออกมาได้ดีมากๆมีเสน่ห์มากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้กำกับ
ค่ะ
relax แล้วปล่อยให้นักแสดงได้เข้าถึงบทนั้นด้วยตัวเขาเองฮะ
ค่ะ
เวอร์ชันไทยก็จะเป็นแบบนั้นนะคือบทเดียวกันนี่แหละแต่เราจะให้น้องๆนักแสดงเราเข้าถึงบทนั้นด้วยความเข้าใจของเขาเองด้วย character
ค่ะ ก็คือดึงเสน่ห์ของตัวเขาเองออกมาด้วยให้กับบทนั้น
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็โดยรายละเอียดมันจะมีความแตกต่างกันไหมคะถึงวัฒนธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆโดยสถานการณ์บางสถานการณ์มันเกิดขึ้นไม่ได้ในประเทศเราอยู่แล้วเช่น